สวัสดีค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ และวันนี้เรามีกระเบื้องลายใหม่ๆมานำเสนอ จะมีอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ ซีรีส์แรก FT 15x60 เลกโน่ 7.0 ผิวหน้า matte ลวดลายของเสี้ยนไม้ดูมีมิติ ไม้คมชัด ซีรีส์ 2 FT 15x60 เลกโน่ 8.0 เป็นลวดลายไม้ที่พัฒนาจากแอมวูด ผิวหน้าเป็นผิว matte สร้างความโดดเด่นให้สวยยิ่งขึ้น ซีรีส์ 3 FT 15x60 เลกโน่ 9.0 ตัวนี้ทำการปรับสีให้ดูใช้งานง่ายขึ้น โดยมีลวดลาย random ถึง 6 pattern ด้วยกันทีเดียว เมื่อปูใช้งานจริงแล้วจะทำให้รู้สึกเหมือนธรรมชาติจริงๆ ซีรีส์ที่ 4 FT 15x60 เลกโน่ 10.0 มีลักษณะพิเศษของไม้เมอราตี้ เป็นไม้ที่มีริ้วลายเส้นที่ดูบางเบา โทนสีเบจ และซีรีส์สุดท้ายคือ FT 15x60 เลกโน่ 11.0 มีลักษณะพิเศษของไม้เมอราตี้เหมือนกัน เป็นไม้ที่มีริ้วลายเส้นที่ดูบางเบา โทนสีน้ำตาล เลกโน่ลายไม้ทั้ง 5 ซีรีส์นี้ เมื่อนำมาปูใช้งานจะทำให้เรารู้สึกสัมผัสถึงธรรมชาติลายไม้จริงๆค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับคลิปที่ชมไปเมื่อสักครู่นี้ ครั้งหน้าเราจะมีสินค้าอะไรมานำเสนอบ้าง อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ